วันนี้เราจะต้มน้ำกระเจี๊ยบโดยใช้ดอกกระเจี๊ยบสดที่เก็บมาจากในสวนนะคะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ซูดานค่ะ มันจะดอกใหญ่ ถ้าหากว่าเราต้มน้ำกระเจี๊ยบโดยใช้กระเจี๊ยบแดงสดนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวกว่าการใช้ดอกกระเจี๊ยบที่ตากแห้งมาต้มค่ะ สรรพคุณของกระเจี๊ยบแดงนะคะ จะมีวิตามินซีสูงมากเลยค่ะ สูงเท่ากับมะนาว แล้วก็ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ได้ ช่วยทำให้เลือดที่ข้นนะคะ ใสขึ้น วิธีแกะเม็ดออกจากกระเจี๊ยบนะคะ เราหาแท่งที่เป็นรูอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นราวตากผ้าอลูมิเนียมเก่าค่ะ จะใช้ด้ามร่มเก่าก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาตัดแล้วก็ทำให้คมปลายๆ หรือจะใช้ปืนยิงแก๊สก็ได้นะคะ ของที่ไม่ใช้แล้ว วิธีการเอาเม็ดออกนะคะ เราก็จิ้มลงไปตรงกลาง จับให้แน่นค่ะ หมุนไปหมุนมา เอาเม็ดออกได้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นรูสวยงาม ถ้าเราหาด้ามพวกนี้ไม่ได้นะคะ เราก็ใช้มีดปาดตูดออก แล้วก็แหวกเอาเม็ดออกได้ค่ะ แล้วก็นำมาล้างน้ำ ถ้าหากว่ามีเพลี้ยมีอะไร เราก็ใช้แปรงสีฟันใหม่มาถูให้ออกนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งในตะแกรงให้หมาดๆ กระเจี๊ยบเราเก็บมาเยอะนะคะ เราใช้ไม่หมดก็นำไปตากแห้ง เก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ เราใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้รอน้ำเดือดค่ะ แล้วก็นำกระเจี๊ยบลงไปต้มในน้ำเดือดนะคะ อันนี้เราใส่พุทราจีนลงไปเลยนะคะ พุทราจีนเราต้องฉีกออกด้วยนะคะ พุทราจีนก็จะมีความหวานอยู่ในตัวเล็กน้อยนะคะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้ความเปรี้ยวของกระเจี๊ยบออกมามากๆ แล้วก็ให้สีน้ำแดงสวย เราต้มมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตาลละลายหมดก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็นำไปกรอง กรองด้วยผ้าขาวบางด้วยนะคะ น้ำกระเจี๊ยบต้มเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าอากาศร้อนๆนำมาใส่น้ำแข็งแล้วทานก็จะเย็นชื่นใจเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของพวกเรา และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ